สวัสดีครับมาติดตามกระแสไทยลีกนะครับกับผมโก๋บอลไทยในช่องกระแสต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็ยังคงอยู่กันที่ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับที่จะเตรียมลงแข่งขันศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพนะครับครั้งที่ 49 ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมาครับมาโน่ โพลกิ้งกุนซือใหญ่ของทีมก็ได้พานักเตะทั้ง 23 คนครับเดินทางจากท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับไปยังจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหมีแฟนบอลมาต้อนรับอุ่นหนาฝาคั่งกันเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะการที่บินไปถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วเตรียมลงฝึกซ้อมที่โรงเรียนปริ้นรอยัลวิทยาลัยนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย มีน้องๆหนูๆเนี่ยให้ความสนใจนะครับมาติดตามชมการซ้อมเนี่ยโอ้โหเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะแฟนคลับของเจ้าอุ้มครับธีราทรบุญมาทันเนี่ยโอ้โหมาขอลายเซ็นกันเพียบเลยนะครับก่อนที่จะทำการลงฝึกซ้อมนะครับซึ่งการเดินทางเป็นครั้งนี้เนี่ยมาโน่ โพลกิ้งเองเนี่ยก็ได้เปิดเผยนะครับกับสื่อมวลชนนะครับซึ่งก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าการที่ได้นักเตะมาล่าสุดเนี่ยก็ได้ สุภโชคสารชาติแล้วก็เอเลียสดอลลอนะครับบินตามมาสมทบก็ทำให้ครบ 23 คน แต่ว่านักเตะแต่ละคนเนี่ยก็ยังไม่ได้ซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแบบเต็มสูบนะครับก็คือแต่ก็มีการได้พูดคุยกันถึงแนวทางการฝึกซ้อมร่วมกันแล้วนะครับก็คาดว่าจะปรับจูนกันทันก่อนวันที่ 7 นะครับที่จะทำการแข่งขันนั่นเอง มาโน่ โพลกิ้งครับได้กล่าวถึงเป้าหมายในการแข่งขันศึก Kings Cup ในครั้งนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยคุมทีมชาติไทยมาก็ยังไม่เคยสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลรายการนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าตัวเองคือมาโน่ โพลกิ้งนะครับก็วางเป้าหมายไว้ที่การคว้าแชมป์ให้ได้เท่านั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับอีกอย่างหนึ่ง รายการนี้ก็เป็นบททดสอบของทีมชาติไทยนะครับว่าอยู่ในจุดไหนครับขีดความสามารถเพราะว่าก็เตรียมที่จะลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2026 นะครับซึ่งไทยเองก็มีโปรแกรมที่ต้องลงแข่งขันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนแล้วรายการนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นรายการสุดท้ายของมาโน่ โพลกิ้งในการคุมทีมชาติไทยหรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสข่าวว่าอิชิอิอาจจะเข้ามาเสียบแทนถ้ามาโน่ไม่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ได้อันนี้ก็คงต้องตามข่าวกันหลังจากจบการแข่งขันนะครับว่าผลงานของทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรนะครับก็แจ้งโปรแกรมการแข่งขันกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับทีมชาติไทยลงเตะนัดแรกนะครับในวันที่ 7 กันยายนนะครับเวลา 20:30 น.เจอกับทางด้านของเลบานอนนะครับส่วนคู่แรก 17:30 น.อิรักพบกับอินเดีย ก็ติดตามรับชมแล้วกันนะครับมีฟรีทีวีถ่ายทอดสดด้วยนะครับเอาละครับนี่ก็คือกระแสไทยลีกในวันนี้นะครับก็ติดตามกันได้ในช่วงกระแสไทยลีกนะครับช่องกระแสต่างประเทศกับผมโก๋บอลไทยครับ